สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพงศ์วังใน มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3ครับ เป็นผู้ลงสมัครประธานสภานักเรียนหมายเลข5ครับ ครับนโยบายของผมนะครับก็จะเป็น 1. สืบสานต่อนโยบายสภารุ่นพี่นะครับก็คือเป็นการพัฒนานโยบายของรุ่นพี่มาทำให้มันดีขึ้นนะครับเช่นทองวิสภาเสียงตามสายตอนเช้านะครับครับนโยบายที่2นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับธนาคารขยะครับนโยบายนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการนำขยะนะครับมาแลกเป็นแต้มเพื่อสะสมแต้มตามแต่ละห้องครับแต่ละระดับนะครับก็จะมี3อันดับครับที่ได้รับของรางวัลนโยบายที่3นะครับก็จะเป็น e-sport ครับนโยบายนี้นะครับก็จัดขึ้นมาเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับทำให้น้องๆได้ผ่อนคลายคลายเครียดจากการเรียนครับแล้วเราจึงจัดนโยบายนี้ขึ้นมาครับนโยบายที่4นะครับเป็นนโยบายเกี่ยวกับรับฟังปัญหาปรึกษาเรื่องในโรงเรียนครับทางเรานะครับก็จะมีกล่องนะครับไปวางไว้หน้าโรงอาหารครับทุกคนในโรงเรียนนะครับก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นลงในกล่องได้ครับเช่นปัญหาเรื่องที่เกิดในโรงเรียนหรือว่าปัญหาความรักครับ5นะครับเป็นนโยบายที่เกี่ยวกับพัฒนาห้องน้ำครับพัฒนาห้องน้ำนะครับก็จะมีการนำตะกร้าใบมะกรูดนะครับไปวางไว้ในห้องน้ำตามแต่ละชั้นตามแต่ละห้องครับเพื่อลดกลิ่นอับที่เกิดขึ้นในห้องน้ำครับ
ต่อไปสโลแกน
ที่อยากจะแบบโปรโมตตัวเองว่าอยากจะให้คนมาเลือกเราเพราะว่าเราแบบเป็นยังไง
ใช่
ครับสโลแกนนะครับก็คือนโยบายดีครับสโลแกนเด็ดประธานก็เผ็ดฟังเสร็จละกาเบอร์5เลยนะครับ
โอเค ต่อไปพี่อยากถามว่าถ้าเกิดสมมุติเราได้เป็นประธานแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็วันที่เรามีประชุมเนี่ย เพื่อนๆในสภาไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเฮดหรือว่าแบบสมาชิกอะมีการแบบความเห็นไม่ตรงกันแล้วก็ทะเลาะกันอย่างเงี้ยน้องจะจัดการยังไง
เราก็ต้องแบบมาประชุมกันก่อนครับว่าแบบไหนมันดีกว่าครับเราฟังความเห็นส่วนมากครับว่าแบบไหนมันดีเราก็จะทำตามแบบนั้นครับครับถ้าน้องอยากประหยัดไฟนะครับน้องก็ต้องเลือกเบอร์5นะครับ ขอบคุณครับ
5 minutes later.
ขอฝากเบอร์5ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเย้